สวัสดีค่ะ สมาชิกลานพิกุลทุกท่าน วันนี้ขอแนะนำตัวก่อนเกือบลืม ชื่อบีนะคะ จบ NS รุ่นรหัสปี 30 หรือรุ่นพยาบาลศาสตร์บัณฑิตรุ่นแรก รุ่นพิกุลเหล็กนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอดอยสะเก็ด นะคะ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้สวยงามมาก เราจะพาไปรู้จักกับคุณพี่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นพี่ของเราชื่อพี่อิงออน ในอิงกาแกลเลอรี่อันนี้ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่อิงกาแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่แอดมินแล้วก็บีไปแอบทานอาหารใต้ที่พี่อิงออนพาไปทานมา ตอนนี้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะให้พี่อิงออนมาแนะนำ รูปภาพของพี่อิงออนในแกลเลอรี่แห่งนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่อิงออนนะคะเจ้าของอิงกาแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีค่ะ
ด้านหลังเรานี้ก็เป็นแกลเลอรี่ของพี่อิงออนนะคะ เดี๋ยวจะขอรบกวนให้พี่อิงออนแนะนำแกลเลอรี่ ค่ะ พี่อิงออนเป็นรุ่นพี่พยาบาลศิริราชของเรานะคะ รบกวนถามพี่อิงออนว่าพี่อิงออนเป็นพยาบาลศิริราชรุ่นไหนคะพี่
จบปีพ.ศ. 2512
ว้าว
นานเนาะ
นานค่ะ
แล้วก็ยังได้ ทำอาชีพนี้ เคยอยู่นิวยอร์กสักเกือบ2 ปีนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่รามาที่ห้องผ่าตัดตาหูคอจมูกอีก15 ปี แล้วก็ไม่ได้ทำละเปลี่ยนแล้วก็แต่เดี๋ยวตามดูแล้วจะรู้นะคะ ค่ะ เพราะว่าเล่นด้วยสีน้ำนะคะ เราก็จะสนุกกับเขา ใช้สีให้เป็นเข้าใจสีเข้าใจตัวเอง ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องบอกนะคะว่ารูปใคร
รูปอิงออนใช่ ก็ไม่ต้องมีชื่อที่แต่จะมีชื่อทุกชื่ออยู่ตรงนี้
ค่ะ
จะเซ็นชื่อเนี่ยเพื่อให้เป็นองค์ประกอบหนึ่งของรูปนะคะ ค่ะเพราะว่าอันนี้สำคัญมากเลยถ้าเซ็นชื่อไม่สวยเนาะเสียเลยเนาะ <laughs> ค่ะ อันนี้ก็ รูปนี้ก็นานมากแล้วก็จะเป็นรูปที่เก็บไว้สามีก็ชอบแล้วก็จะเก็บไว้ นะคะ
เป็นพันธุ์กุหลาบอะไรคะพี่
กุหลาบถามว่าพันธุ์อะไรนี่จะจำได้ไม่กี่พันหรอกค่ะ
ตอบไม่ได้ แต่เป็นสีแบบนี้เลยใช่ไหมคะเป็นขาวแล้วขอบออกชมพูแดงซึ่งหายากนะคะบิวว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดอกใหญ่ด้วยเป็นพันธุ์ที่ดอกใหญ่มากแล้ว ที่ปลูกกุหลาบเองเอาไว้วาดเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ปลูกทุกที่อ่ะที่นี่เราหน้าหนาวจะกุหลาบเยอะมากค่ะแล้วก็
ต้องมาชมเลยนะคะเนี่ย
หอมไหมตอนที่หนูมา
หอมค่ะหอมมาก
มันจะมีหลายพันธุ์มากบิชอปแคสตอลเนโห
เหมือนน้ำหอมเลยค่ะใช่ใช่
เหมือนหอมๆเลยเนาะ แล้วทานได้ด้วยแล้วก็จะมีพันธุ์กุหลาบมอญ ก็หอมมากแต่ยังหอมสู้ไอ้บิชอปไม่ได้
อันนั้นหอมจริงๆ
ใช่ อันนี้อันบนนี้ก็จะ เป็นงานที่ส่งแสดงของสีน้ำโลกนะคะ ค่ะส่งไปที่อิตาลีค่ะจะเป็นเฟื่องฟ้าซึ่งก็จะวาดเยอะเฟื่องฟ้าเนี่ยแล้วก็ปลูกเองด้วยที่รั้วเยอะแต่เวลาแดดจัดๆนะสีสวยมากสีเขาจะกระโดดเด่นกระโดดออกมาเลย
เขามีหลายสีใช่
อ่าใช่ค่ะก็เราก็ไปต่อ River City สองรูปนี้นานแล้วก็เอาพวกเนี้ยซึ่งเราเป็นของเก่าของเราสมัยรัชกาลที่ห้าท่านก็นำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเอามาประกอบกับ
อืม
งานดอกไม้
ก็คือเป็นภาพจริงที่พี่วางแล้วพี่ก็วาดตามนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ก็นานแล้วนะคะแล้วก็มาตรงห้องนี้ อันนี้ อันนี้ชื่อแครมาแตงแครมาแตงนี่ก็จะเป็นกุหลาบพันธุ์เนี้ยช่อยาวมากเวลาหน้าหนาวจะยาวกว่านี้อีก
เขาใช้พันธุ์เลื้อยไหมคะเหมือนอังกฤษไหมคะ
เป็นเรื้อยเป็นเรื้อยค่ะแล้วก็ออกทั้งปี
อ๋อเลื้อย
หน้าหนาวจะดอกใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นสีชมพูแต่มัน การให้สีของเราเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มก็ได้ลดก็ได้ อันนี้ แรงจะใช่อิงอ่อนเนาะ <laughs> แต่ต้องดูให้มันกลมกลืนแต่ก็
ค่ะเขาหอมไหมคะพันธุ์นี้
อันนี้ไม่หอมฮะไม่หอมค่ะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้ก็ปีที่แล้วเหมือนกันทำนะคะอันนี้จะใส่ background ที่หวานหน่อยเนาะ อย่างนี้ค่ะส่วนมากแล้วจะเห็นว่าเป็นกุหลาบเนาะ เพราะว่าจะชอบกุหลาบจะปลูกเองวาดเองแล้วก็ชอบมานานละ หลงไหลเลยล่ะ ก็บางคนให้พี่เป็น Queen of Rose of Roses <laughs> เขาว่างั้นเนาะ เจ้า ก็มาอีกห้องหนึ่งนะคะ <coughs> คราวนี้เรามางาน landscape นี่จะเห็นว่าเราก็ทำนะคะ อันนี้พี่วาดเป็นชั้นใต้ดินของบ้านที่เขาใหญ่ ค่ะ อันนั้นก็เป็นห้องอาหารห้องทานข้าวที่เขาใหญ่ สองรูปนี้เราก็เก็บไว้ไม่งั้นก็เนี่ยมันจะเป็นประวัติศาสตร์ของเรา ค่ะแล้วมารูปนี้ชิ้นนี้ แรงไหม
ค่ะ
ค่ะ
สวยคือสีเด่นทุกอย่างเลย
ค่ะเพราะว่า ความแรงเนี่ยมันอยู่จากข้างในของเราที่ คิดว่า เฮ้ยสีเยอะ สีมีให้เล่นเยอะหลายบริษัทก็ผลิตเยอะ เราก็เลยเอาต้องมาเอามาใช้แล้วก็ใช้ตัว background เนี่ย ตามความรู้สึกแล้วก็ตามทฤษฎีบ้างแล้วว่าเราควรจะใส่อะไรยังไงนะคะค่ะก็จะมีแรงกว่านี้ก็มีเนาะแต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
แจกันนี่ของจริงต้องสวยมากๆแน่เลยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นของเก่าหมดนะคะเนี่ยที่เก็บของเก่าหมดนะคะก็จะเอามาประกอบ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
ค่ะ <laughs> อันบนก็นานแล้วนะคะอันนั้นก็เป็นเขาเรียก still life ค่ะคือ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกุหลาบของเราเองทั้งหมด ทั้งสิ้น ค่ะ ก็มา อันนี้ก็ชิ้นนี้ก็ปีพ.ศ. 2019 มั้ง มันลางๆไปหน่อย
ค่ะ
กุหลาบม่วงเนี่ยเคยเห็นไหม มี
ค่ะ
จริงๆหอมมากพันธุ์ม่วงทุกพันธุ์เลยสวยหอม หอมมากเลยแล้ว
เป็นอะไรที่อยากเจอ
เจ้าสังเกตดูว่าตรงเกสรนี้จะใส่สีเหลืองให้เราเนาะ
ค่ะ
มันจะขับกันซึ่งเขาเป็นสีศัตรูกันนะแต่ว่าเขามาแซมกันแล้วก็เขาจะโดดเด่นค่ะส่งให้กันและกัน
ทำให้สวย
เนี่ยเห็นไหมฮะเนาะ เนี่ย ก็เป็นพันหนึ่งนี่ก็เป็นพันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะเด่นข้างหลังเราก็จะเบลอๆก็ปล่อยไป ค่ะอันนี้รูปนี้เป็นรูปที่เอามาทำปลอกหมอนนะคะแล้วเหลืออยู่รูปเดียวปลอกหมอนทำไปน่าจะเป็น6
อ๋อ
ใบได้ไงเนี่ย
ทำยังไงคะพี่
ก็ให้ส่งไปแล้วก็พิมพ์ที่กรุงเทพ
ตามรายเรื่อง
ค่ะเป็นภาพพิมพ์อะค่ะแล้วก็พิมพ์แล้วก็ตัว
อืม
original เนี่ยพี่มอบให้โรงพยาบาลดอยสะเก็ดทั้งหมดยกเว้นรูปเดียวพี่ขอเก็บ
อืม
รูปนี้พี่ก็เก็บไว้ ค่ะนอกนั้นก็ไปติดอยู่ที่ตามห้องคนไข้ ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดนะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นกุหลาบพันธุ์ต่างๆนี่คือพันธุ์กุหลาบมอญไงคะ หอมนะ แต่หอมน้อยกว่าสีชมพูหน่อย เนี่ยสีนี้ก็มีจริงๆนะแต่ไม่ใช่กุหลาบมอญอันนี้ก็สีชมพูนี่ก็มีจริงๆสีนี้ก็มีจริงๆกุหลาบเนี่ยจะเห็นไส้เลยเขาจะมีเสน่ห์มากเลย เพราะว่านะ
ไส้เขาจะยาวออกมา
เราจะไม่ซื้อกุหลาบที่ขายในตลาดอะที่ตุ่มๆแล้วยังห่ออีกด้วยเนาะ
อ่าค่ะ
มันจะไม่มีเสน่ห์มันจะไม่เห็นไส้ไม่เห็น
<laughs>
เรารู้สึกว่าเนี่ยดูสิมันต่างไหม
เป็นธรรมชาติ
ใช่อันนี้พี่ก็ มันคล้ายๆเทคนิคจีนเนาะที่การจัดวาง
อ่าเอียงโค้งๆค่ะ
มันการจัดวางนะคะเพราะว่าพี่ก็เคยเรียนภาพวาดจีนมาก่อน ก่อนที่จะมาวาดสีน้ำด้วยซ้ำไปแล้วก็ลายเซ็นพี่ เนี่ย
ก็ต้องเป็นแนวนี้
มันเป็นเรื่องขององค์ประกอบที่ร่วมกันทำให้งานเนี่ยสมบูรณ์นะคะ
นึกว่าต้องให้เหมือนภาษาจีนที่เขียนอะไร
อ๋อนี่ก็ยังอ่านว่าอิงออนอยู่เนาะ
ไม่จำเป็นนะคะ <laughs>
<laughs> ใช่ไหม อันนี้ก็มานี้นะคะอันนี้เป็นภาพ
มันถ่ายคู่กันเลย
self-portrait คือว่าพี่ปั้นเอง
อ๋อเหรอคะบีกำลังจะถามว่ามีใครปั้นให้พี่ไหม
ค่ะ พี่ปั้นเองเราเรียก self-portrait
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าอาจารย์บำรุงศักดิ์กองสุขท่านกรุณาสอนวิธีการปั้นให้ก็ประมาณ1 เดือนอะทำงานนี้แล้วก็เอามาหล่อค่ะมาปั้นที่กรุงเทพก่อนจะมานะคะแล้วก็หล่ออันนี้หล่อที่นี่แต่มีอีกตัวหนึ่งจะหล่อที่กรุงเทพอันนั้นจะเป็นบรอนซ์ตัวนี้เป็นเรซินแล้วก็ทำสี
อืม
เหมือนไหม
ค่ะ
ต่างหน่อยเรื่องสาวอยู่นี่
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือก็พี่อะค่ะ
อันนี้สาวอยู่
ใช่
นะ
คือใช่เลย
ใช่เลยเหรอ
ใช่เลยค่ะ
ก็ดีใจ ข้างบนนี่ศิลปินแห่งชาติท่านวาดให้พี่อาจารย์เทพศิริสุขโสภานะคะท่านวาดสามีที่เก่านะ แล้วนะเหมือน ท่านจับ character ออกมาเนาะ
ค่ะ
นะ ค่ะ ท่านใช้เวลา5 นาที10 นาทีเอง อ่ะคุณนั่ง
แบบนี้เขาเรียกว่าศิลปะแนวอะไรนะคะอย่างเงี้ย
โอ้ยแนวอะไร
เด็กก็เรียกไม่ถูกนะ
ก็ ท่านหลุดไปแล้วอ่ะท่านไม่ต้องมา paint อย่างเราแล้วเจ้า
ทัน แนวแนว ก็คือปั๊บเดียวได้เลย
ค่ะท่านจับ character แล้วก็ใช้เส้น และสีนิดหน่อยเนาะ อันนี้เป็นอีกท่านหนึ่งชื่ออาจารย์ชยนันท์อภโตเนี่ยท่านก็วาดพี่
อ๋อ
นะคะ ท่านมีชื่อเสียงมากนะ ค่ะ แล้วก็ได้เป็นสมบัติของเรา ปลื้มใจนะ <laughs> ถ้ามาทางนี้อีกหน่อยนึง พอดีว่ายังติดตั้งไม่เต็มที่นะคะเดี๋ยวเราย้ายนิด ก็มาทางนี้ค่ะ อันนี้ก็นานแล้วค่ะ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งแต่ว่าดูมีมิติดีเนาะ อันนั้นเป็นเฟื่องฟ้า ค่ะ อันนี้เป็นงานนักเรียน อันนี้เป็นงานนักเรียนแล้วนี่ก็งานที่
แต่นักเรียนเขาก็ยังวาดกล้วยไม้แบบเห็น
ค่ะ เขาก็เก่งนะคะเขาวาดมานานแล้วค่ะเขาเรียนกันมาเพียงไม่ได้เรียนปีเดียวเรียนหลายปี
ลายนะคะเนาะค่ะ
<laughs> เรียนไม่ยอมเลิกนักเรียนอ่ะ
ต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ
5-6ปีก็มี ก็ ติดกันละเขาก็ติดพี่พี่ก็ติดเขาก็มาเรียนอาทิตย์ละครั้ง ก็ชิ้นนี้ติดไว้หน้าทางเข้าเลยเนาะค่ะก็เพิ่งทำเสร็จปีที่แล้วเหมือนกันประมาณปลายปีนะคะจะเป็นดอก กุหลาบ มอนนะคะที่ พระนเรศท่านโปรดมาก ค่ะก็จะมีสองสีสีชมพูและสีอันนี้เรียก Bright Rose ซึ่งทั้งสองสีเลยหอมมากอันนี้สีชมพูนี่จะหอมมากที่สุดและรับประทานได้ด้วยเพราะว่าบ้านนี้ปลูกกุหลาบแล้วไม่ใส่ยาฆ่าแมลงเลย ค่ะให้เป็นธรรมชาติอันนี้พยับหมอกนะคะ ที่บ้านนี้ก็ปลูกงามมากเลยตอนนี้แดดดีเนาะพอแดดดีแล้วก็จะให้ดอกเต็มที่เลยค่ะแล้วก็สีสวย น่าวาด ก็เอามาวาดแต่ก็วาดเบาๆเบาๆเอาใจคนที่หวานแหววก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะสีสวยมาก
<laughs> มันก็จะไม่ใช่ว่าหนักทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นงานที่หนัก ที่แรงค่ะ หน้าบ้านเหลืองๆหมดเลย เหลืองทั้งรั้ว เหลืองทั้งหลังคาอันนี้ชื่อเหลืองชัชวาลนะคะ เนี่ย ถ้าออกเต็มสวนนะคะเพราะว่าเราปลูกไว้หลายจุดรอบรั้วเลยอ่ะ
รองเท้านารีค่ะ
ใช่รองเท้านารีค่ะ นี่เป็นรองเท้านารีแล้วก็อันนี้เป็นงานนานละ งานกุหลาบหวานๆแหววๆซึ่งเก็บไว้นานแล้วมันเป็นรูปเล็กๆค่ะ อันนู้นมีอีกชิ้นหนึ่ง อันนู้นก็แรง เห็นไหมคะ
อืม เด่นเลยค่ะ
นั่นน่ะชอบ
เหมาะกับกรอบสีแดง
<laughs> ก็ ห้องนี้จะเป็นห้องที่เก็บงานที่ เราสองคนน่ะเก็บไว้เป็นงานของศิลปินแห่งชาติและเป็นงานของศิลปินหลายท่านที่เราชอบเราชื่นชอบงานท่านนะคะอย่างเช่นอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำเนี่ยเป็นภาพพิมพ์ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติก็มีหลายชิ้นอยู่นะคะอาจารย์สวัสดิ์ตันติสุขอาจารย์ธงชัยรักปทุม ค่ะอาจารย์สมศักดิ์ชาวธาดาพงศ์อาจารย์สมศักดิ์รักสุวรรณ อาจารย์พิษณุสุภนิมิตร อันนี้ท่าน เป็นภาพพิมพ์แต่ว่านี่ท่านทำสีน้ำเพื่อเล่าเรื่องท่านลงในหนังสือแพรว เยอะ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นงานของสามีเป็น drawing อันนี้เป็นงานภาพพิมพ์อาจารย์ศรีชัยคันทวงศ์ เดี๋ยวไม่มีไฟดวง ค่ะอันนี้เป็นงานของคุณกาบอันนี้เนี่ยเรื่องงานนี้เป็นงานของอาจารย์ศรีชัยคันธวงศ์นี่เพิ่งไปได้มาอีกรูปหนึ่งยังไม่ได้ใส่กรอบเนาะค่ะนี่ก็เป็นงานของพี่นี่ของคุณกาบมาเรื่อยๆนี่อาจารย์อีกท่านหนึ่งเรื่องงานพี่ ค่ะ มาเรื่อยๆ <laughs> มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นงานอาจารย์ประกิตศิลป์ ค่ะ นี่เป็นงานอาจารย์ปัญญาเพชรชู อันนี้ของพี่ออนอันนี้เป็นงานท่านอาจารย์นิโคละ นี่ค่ะ วาด portrait ให้พี่อันนี้อาจารย์บัญชาท่านวาดให้ อย่างนี้ ค่ะอันนี้ในตรงนี้เราเรียกสตูดิโอนะคะอิงกาสตูดิโอ ทั้งหมดเลยเนี่ย คือเอาไว้ สำหรับ พวกเราที่มาทำงานศิลปะกัน แล้วก็เอาไว้รับแขกบ้าง ค่ะเมื่อก่อนนี้ก็จะใช้ที่นี่เป็นหลักที่จะกลางวันอยู่ที่นี่ตลอดนะคะค่ะก็จะเป็นงานที่อันนี้เป็นงานของสามีคุณกาบหอมสุวรรณงานอิงออนนี่งาน นี่งานอาจารย์ปัญญาเพชรชูค่ะ ท่านวาด portrait ให้ เหมือนไหม สาวจังนะตอนนั้น <laughs> <laughs> ก็จะมีคนวาด portrait ที่เยอะ น่าจะก็สวยป่ะไม่รู้
สวยค่ะ
พยาบาลนะคะ
ค่ะ เป็นพยาบาลที่เป็นศิลปินน้ำคนแรกและคนเดียวของ น่าจะประเทศไทยเลยไหมคะ
ของ พยาบาลเนาะ
ค่ะหรือว่าของโลกเลยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ไม่ทราบ ก็ไม่ทราบเป็นพยาบาลที่วาดสีน้ำของโลกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ น่าจะมีคนเดียวในโลกไหมคะ
เพราะว่าก็ได้ตำแหน่ง Master Artist มาหลายปีแล้วของโลกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ ห้องนี้ก็ไว้สอนนะคะ อาทิตย์หนึ่งจะสอนแค่2 วันเองเนาะวันธรรมดาแล้ววันหยุดก็จะนัดกันไม่มีเป็นว่าคอร์สหนึ่งกี่ครั้งอะไร จะใครอยากเรียนก็มาเป็นครั้งครั้งค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่กันนานหลายปี ก็ไม่ยอมไปไหนกัน ก็จะวาดกันไปเรื่อยๆอย่างนั้น นะตั้งแต่ทำงานเรียนมาเลยก็เรียนสีน้ำแล้วก็ทำสีน้ำมาตลอด ซึ่งความต่างของสีน้ำเนี่ยมันจะมีความลื่นไหลที่เข้ามาเจอกัน แล้วก็ มันจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละครั้งก็ไม่เหมือนกันอีกด้วย เพียงแต่คล้ายๆเท่านั้นแหละแล้วมันก็จะ มันบอกไม่ถูกอะว่าพอสีนี้มาเจอตรงนี้แล้วมัน สุดยอดอะไรเงี้ย เราก็ใช้น้ำเป็นตัวเข้ามาช่วยเป็นหลักนะคะเราเรียกสีน้ำนะคะ อันนี้ที่วาดไปแล้วเนี่ย ค่ะ แล้วก็วาดด้วยสีน้ำ สีน้ำที่มีคุณภาพก็คือสีน้ำที่เป็นเกรด ของศิลปิน artist นะคะ จะมีหลายยี่ห้อมากที่ ควรเอามาใช้ ทีนี้ตัวพี่จะเป็นคนทำดอกไม้ พี่ก็จะเลือกสีที่สดใส สดใส เป็นสีต่างๆที่ดอกไม้เขาเป็นอย่างเงี้ย <coughs> อย่างนี้ พันนี้มันมีจริงๆ เห็นไหมเนี่ยมันมีจริงๆนะ ดอกเนี้ย เห็นปะ <laughs> สวยมากเลยเนาะ เนี่ย อันนี้วาดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เช้ามามันก็เลย มันนั่นละ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนดอกนะคะ เพราะว่าพี่วาดดอกเสร็จไปแล้วเนาะ ใช่ไหม ค่ะ พี่ก็เลยไม่เปลี่ยนดอก แต่ว่าพี่จะวาดดอกไม้เนี่ยจากสวนของพี่ที่พี่ปลูกกุหลาบเอง เราก็จะได้กลิ่นด้วย อย่างเช่นตัวเนี้ย Bishop Castle เนี่ย เป็นกลิ่นดอกไม้ที่หอมมากที่เอามาทำ น้ำหอมนะคะ เนี่ยตัวเนี้ย สุดยอดเลย ดอกเดียวก็หอมจะลุงไปทั้งห้องแล้ว ก็ส่วนใหญ่แล้วบางทีก็จะเดินตัดเอามา แช่น้ำไว้ในห้องก่อนนอนเนี้ยหรือห้องน้ำเนี้ย แล้วก็ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ตอนนี้เราใช้แปรงใหญ่เพราะว่า ค่ะเราลงน้ำ แต่ก็ใช้แปรงนี้ของญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ อันนี้เราจะใช้แปรงไหนแปรงไหนก็แล้วแต่ขนาดของดอก อันนี้ก็จะเป็นพู่กัน อันนี้เป็นขนแท้นะ ทำจากขนกระรอก ภูเขาจากไซบีเรียปูนเนาะ <laughs> ทนมากแล้วก็พู่กันที่ดีเนี่ยจะต้องปลายแหลมตลอดเวลา สามารถพู่กันนี้เซ็นชื่อก็ได้วาดรูปก็ได้ ก็จะมีไซส์ต่างๆ มีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไป หลายไซส์แล้วแต่ขนาดของดอกไม้นะคะก็จะเป็น พู่กันจีนที่เขาใช้ เนี่ยพู่กันจีนเห็นไหมคะก็สังเกตว่าปลายแหลมหมดเนาะ ค่ะอันนี้เขา ทำมาเลียนแบบ เพราะตอนหลังนี่คิดว่ามันไม่น่าจะ อนุญาตให้ฆ่าสัตว์แล้วล่ะ ก็เลยทำเป็นขนเทียมมากันขายเยอะผลิตเยอะ ทั้ง ฝรั่งเศสอิตาลีสเปน ก็แล้วแต่ว่ายี่ห้อไหนใครถนัดนะคะแต่ว่าพี่จะถนัดใช้ของฝรั่งเศส ราฟาเอลเนี่ยเขาการมัดของเขาก็มัดด้วยมือแล้วก็มาโชว์ให้เราดู แล้วไม่หลุดอ่ะหัวไม่หลุด แล้วจุ่มน้ำแล้วยังไงก็แหลมนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราก็ทำงานได้สบายแล้วก็อุ้มน้ำอุ้มสีได้เยอะ ค่ะสีที่ใช้เนี่ยค่ะก็จะเป็นสีน้ำเกรดศิลปินใช้ <laughs> คือมีตัวเนื้อสี ประมาณสัก 80% ค่ะสมมติว่าใช้ turquoise ก็จะใช้เอาหิน turquoise เนี่ยมาฝนนะคะ อัลทรามารีนเขาก็จะมีหินสีต่างๆเนี่ยเอามาอวดเราดูมาตั้งให้ดูว่าเขาใช้หินนี้หินนี้ก็เป็นวัตถุดิบอันนี้ขึ้นกับราคาของวัตถุดิบนั้นว่าอันไหนจะแพงหรือถูกและตัวที่มาผสมเป็นน้ำมันนี่ก็แล้วแต่ว่าบริษัทไหนเนี่ยเขาจะเป็นความลับของเขาอะค่ะ เป็นการนี่สีจริงๆนะเป็นสีหลอดแล้วพี่มาบีบใส่นะคะมาบีบใส่แล้วเรียงตามนี่เพราะว่ามันจะได้ไม่ปนกันสีนี้สีนี้สีนี้เจอสีนี้สีนี้สีนี้ก็จะใช้งานได้ตลอดจนถึงนี้เลยค่ะอย่างนี้ค่ะ นี่จะทำอะไรให้ดูเหรอ เราก็ต้องทำ นิดหน่อย <laughs> เพราะมันเกือบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้มันจะมี ถ้าเปิดโป๊ะไฟมันก็จะมีแสงเงาให้เห็นอย่างแท้จริงนะฮะ ก็จะใส่สี กำลังจะทำ background ละ นี่ก็จะใส่สีของความเป็นธรรมชาติของดอกนี้ลงมาเมื่อกี้เราใส่น้ำแล้วเนาะ เนี่ยเข้ามาต่อเนื่อง ตรงนี้ เพื่อให้มันไหลมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วนี่ก็เป็นจากกัน นี่ก็จะไหลก็ไหลของเขาไป น้ำมาช่วย สีมาใส่ ความลื่นไหลของเขานะฮะ ตอนนี้ต้องเทหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวก็จะไหลเกินที่เราต้องการ นี่ไม่ได้วาดดอกให้ดูนะวันนี้เพราะว่าพี่ทำดอกเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้ มันมีสีต่างๆที่สามารถจะเลือกเอาสีไหนมาใช้ให้มากขึ้นมาให้น้อยลง ตามที่เราชอบ นี่คนละสีกันนะฮะเมื่อกี้นี้ชมพูอ่อนตอนนี้ชมพูเริ่มแก่ขึ้นเห็นไหมคะ นี่คือสีน้ำ เราก็จะปาดไม่ให้เขาคม ขอบนี้ไม่ให้คมนะคะ ตรงนี้เราอยากใช้สี นี้อีกสักหน่อยก็ได้ คิดว่ามันมีสีอื่นที่ชอบ ลองดู นี่สีเทอร์คอยนะฮะสวยไหมหวานหวานเนาะ เดี๋ยวก็แต้วแล้วเนี่ย ก็ใส่ลงไป ขนาดตอนนี้อากาศจะต่างนะคะหน้านี้อากาศจะแห้งแล้วถ้าหน้าฝนนี่ โอ้ก็ไม่ค่อยจะแห้งอ่ะ บางคนต้องใช้ไดร์เป่าผมช่วยเพื่อให้เขาแห้งเร็ว เวลาไปสาธิตที่ต่างประเทศเหมือนกันเขาจะมีตั้งไดร์เป่าผมไว้ให้เลย ถ้าชื้นมากๆเลยเราต้องการแห้งเร็วเราก็ใช้ไดร์เป่าผมช่วย ค่ะ ลองสีสิ เนี่ยสีนี้ก็จะเข้มขึ้นในสีอุลตรามารีนเห็นไหมคะ ทับไปบนสีของ จริงๆต้องใช้พู่กันใหญ่นะคะ สีน้ำนะคะถ้าเข้าใจสีนะคะเข้าใจตัวเองอะไม่ยากหรอกค่ะค่อยๆทำแล้วก็ไม่ต้องจบในวันนี้อะ อีกอาทิตย์นึงยังไงอยากกลับมาทำใหม่ก็ยังได้เลยไม่มีปัญหาเพราะว่าวัตถุดิบเราก็มี แต่ตอนนี้เราใช้ตรงนี้เป็น background เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปตัดกุหลาบมาตั้งแล้วก็ได้ เพราะว่านี่วาดตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ ไอ้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้อันนี้ค่ะ อย่างเงี้ย